ด้วย
กินโตตัวใหญ่
สิงโตเงินด้วย สิงโตทองเงินด้วย
ขายออกมา ให้โลกรู้ว่าชุมแสงของเรา ไม่น้อยหน้ากว่า อำเภอและจังหวัดใดๆทั้งสิ้น เตรียมโทรศัพท์ของท่านเลยนะคะ มาแล้ว
ครับเราจะชุมแสงภูมิใจนะครับ ที่กระบวนประเพณีต่างๆมังกรล่อโต๊ะสิงโตทอง พร้อมด้วย เองกรนะครับเราเป็นหนึ่งใน สิบสองอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ให้กำลังใจเต็มที่นะคะ
นอกจากนครสวรรค์แล้ว
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาสูงๆพร้อมถ่ายทำแอปพลิเคชัน
แสงนะครับไม่แพ้ใคร ไม่แพ้ใคร
มังกรสถานฟ้า ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง แฮชแท็ก งานงิ้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฮชแท็ก มังกรทองสถานฟ้า ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง แฮชแท็ก คณะกรรมการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฮชแท็ก งานงิ้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว ครับลูกแก้วพญาติเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
เอฟซีค่ะเอฟซี
กำลังหลอกล่อ ให้เจ้ามังกรทอง ขึ้นไปบนสวงสวรรค์ให้ได้ เป็นไปเป็นพาหนะ ของเจ้าแม่กวนอิม ลูกแก้วกายสิทธิ์ก็กำลังหลอกล่อ กำลังหลอกล่อให้เจ้ามังกรทองตาขอให้เจ้าแม่เจ้าแม่ครับคุ้มครอง คุ้มครองผู้แสดงทุกท่านนะครับ
เอาแล้ว
อ่าหมุนไปมา อ่าทดลองก่อนทดลองก่อนมันแน่นหนาไหม
มาแล้ว สู้ไม่สู้
มันแน่นหนาไหม
มังกรของเราเก่งทุกคนอยู่แล้วตบมือให้เป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นึกถึงเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาไว้ นึกถึงเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาไว้
ยกโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมา แฮชแท็กเลยค่ะ รูปทำคอนเทนต์ดีๆให้กับอำเภอชุมแสงเช็คอิน เพื่อให้โลกรู้ว่าชุมแสงของเราไม่น้อยหน้ากว่า อำเภอและจังหวัดใดๆทั้งสิ้น เตรียมโทรศัพท์ของท่านเลยนะคะ มาแล้ว
ครับเราจะชุมแสงภูมิใจนะครับ ที่ขบวนประเพณีต่างๆมังกรรอบโต๊ะสิงโตทอง พร้อมด้วย เองกรนะครับเราเป็นหนึ่งใน สิบสองอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ให้กำลังใจเต็มที่นะคะ
นอกจากนครสวรรค์แล้ว
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาสูงๆพร้อมถ่ายทำแอปพลิเคชัน
ชุมแสงนะครับไม่แพ้ใคร ไม่แพ้ใคร
มังกรสถานฟ้า ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง แฮชแท็กงานงิ้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฮชแท็ก มังกรทองสถานฟ้าลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง แฮชแท็ก คณะกรรมการปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฮชแท็ก งานงิ้ว ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว ครับลูกแก้วพระสิทธิ์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
เอฟซีค่ะเอฟซี
กำลังหลอกล่อ ให้เจ้ามังกรทอง ขึ้นไปบนสวงสวรรค์ให้ได้ เป็นไปเป็นพาหนะ ของเจ้าแม่กวนอิม ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วลูกแก้ว ครับกำลังหลอกล่อ ครับลูกแก้วกำลังหลอกล่อ ลูกแก้วกายสิทธิ์ของเจ้าแม่กวนอิม กำลังหลอกล่อให้เจ้ามังกรทอง ขึ้นไปบนสวงสวรรค์ให้ได้ อ่าก่อนจะขึ้นไปครับไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ก่อนครับแล้วก็ไหว้เสามังกรก่อนครับ ลูกแก้วกายสิทธิ์ก็กำลังหลอกล่อ กำลังหลอกล่อให้เจ้ามังกรทองตามไป ตามไปเรื่อยๆ ตามไปเรื่อยๆ แต่หารู้ไม่ว่า ลูกแก้วกายสิทธิ์ของเจ้าแม่กวนอิมนี้ ครับ กำลังจะมาหลอกล่อให้เจ้ามังกรทอง ขึ้นไปบนสวงสวรรค์ให้ได้ครับ โดยการบัญชาของเฮก ขอให้เจ้าพ่อเจ้าแม่ครับคุ้มครอง คุ้มครองผู้แสดงทุกท่านนะครับ
เอาแล้ว
อ่าหมุนไปมา อ่าทดลองก่อนทดลองก่อนมันแน่นหนาไหม้
แล วสู้ไม่สู้
มันแน่นหนาไหม
มังกรของเราเก่งทุกท่ากง
ขึ้นไปยังเอาขึ้นไปแล้วลูกแก้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นสวรรค์ไปแล้วค่ะ
เอาหรือตามมาไปอ่า แน่จริงตามมา
ไปแล้วค่ะ
แน่จริงตามมา
อย่าท้านะ
แน่จริงตามมา
ไปแล้วค่ะ
แน่จริงตามมา
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ค่อยๆไป ค่อยๆพันขึ้นไป
สวยงามมากค่ะ
ค่อยๆพันขึ้นไป
ไลฟ์สดเลยนะคะใครมีมือถือทุกท่าน ถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกได้เลยนะคะส่งไปให้เพื่อนดูแล้วติดแฮชแท็กงานงิ้วชุมแสงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่อยๆพันขึ้นไปแล้วครับ พันขึ้นไปแล้ว พันขึ้นไปแล้วครึ่งตัวแล้ว ครึ่งตัวแล้ว ครึ่งตัวแล้ว
ไปแล้วค่ะ ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วค่ะกง เอาแล้ว ลูกแก้วมาแล้วลูกแก้วเรามาแล้วนะคะ ไปแล้ว
อาเก็บตัว ขึ้นมาแล้ว ลูกแก้วไปสิขึ้นมาแล้ว มันหลอกให้เจ้ามังกรทอง มีความพิโรธได้
เอา แล้ว
เดี๋ยวจะพ่นน้ำพ่นไฟ แต่พ่นไฟไม่รู้เราจะพ่นได้ไหมเพราะว่าประชาชนหนาแน่นครับอันตราย
แล้วลงขึ้นไปสู่ยอดเสาแล้ว
อ่า
ไปแล
มังกร้
ว
กำลังสู้กับเม่งจูป้อ ลูกแก้วไปแล้วสิอะไรจะยอมหรือยังยอมขึ้นสวรรค์
อัน เอา
เราไปแล้ว
เอา
แล้ว
เอา ตบมือหน่อยจ้า
ตบมือหน่อย ตบมือหน่อย
เอาแล้ว เอา เอา
ครับกำลัง ครับลงมาห้าพัน ครับคณะพวกลูกแก้วก็ยังใส่อยู่นะครับว่ายังไง เจ้ามังกรว่ายังไง เจ้ามังกรว่ายังไง จะขึ้นหรือไม่ขึ้น จะไปหรือไม่ไป จะขึ้นหรือไม่ขึ้นจะไปหรือไม่ไป
เอา เอา
อ้าวใครจะแพ้ใครจะแพ้ใครจะชนะ ครับ เอาขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกยังไม่สะใจ ยังไม่สะใจ ของลูกแก้วพญาทิพย์ เจ้าแม่กวนอิม อ่า
โอ้ยต่อไป สิงโต เอาแล้ว อันนี้คือจุดไคลแม็กซ์
ขึ้นมาแล้ว
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเล
อ่า ขึ้นไปแล้ว
ย เอาแล้ว
อ่าลูกแก้วพญาทิพย์ครับ
แปลงร่างเป็น
ไม่พอครับ
สิงโต
ทีมต้องเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงก็ขึ้นมาหลอกล่อ ทองอ่าคือจะยอมแพ้หรือยัง จะยอมแพ้หรือยังอ่าสิงโตมาช่วย
ยิ่งโตตัวใหญ่
สิงโตขึ้นมาช่วย สิงโตทองขึ้นมาช่วย
แปลงร่าง ลูกแก้วตอนนี้แปลงร่างเป็นสิงโตแล้วอ่ะโค้ช
อ่าช่วยกัน
หาชมการแสดงแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ผู้เล่นของเราเก่งทุกทุกท่านเลยนะคะ การแสดงชุดนี้เป็นการแสดง
ลงไป
masterpiece ของอำเภอชุมแสงของเราเลยนะคะ ใครต้องการจะผูกหนวดให้รางวัลเป็นขวัญและกำลังใจคณะ เตรียม พบกัน เฮงเฮงรวยรวยนะคะเรามีหนวดมังกรให้ท่านพบไปบูชาด้วยนะคะ สองมือล้วงกระเป๋า เตรียมพกเงินรางวัลเป็นอั่งเปาให้กับมังกรได้เลยนะคะ
ครับ เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่มังกรทอง
เล็กเล็กน้อยๆนะคะ เจ้าหน้าที่
มีใครจะเด็ดด่วนไหม เด็ดด่วนมังกรทอง
เจ้าหน้าที่คอย standby ได้เลยนะคะ ผู้ชมต่างเตรียมตัวควักกระเป๋ากันได้แล้วนะคะเนี่ย เขา